สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งจ้านะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะมารีวิวอะไรเอ่ยทุกคนรู้จักไหม นี่นะคะก็คือกล้วยฉาบนะคะ กล้วยฉาบวันนี้คือที่จะเอามาแนะนำนะคะ ก็คือมี2รสที่จะมาแนะนำเลยที่ขายดีนะคะ ในช่วงนี้ ก็จะมี รสอะไรเนี่ย อันนี้คือรส Hot and Spicy นะคะ ก็จะมีความเผ็ดๆร้อนๆนิดนึง แล้วก็จะมีรสหวานเนย หวานเนยเนี่ยก็จะมีก็ตามชื่อเลยก็หวานๆมีกลิ่นหอมของเนยนะคะ อันนี้คืออร่อยมาก คือ ช่วงหลังๆนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือมีคนชอบเยอะมากขายดีมากนะคะทุกคน ก็ถุงละ10 บาทหมดเลยนะคะเนี่ย กล้วยฉาบนะคะ คือจริงๆแล้วมีหลายรสเนาะที่เราลองดูแต่ว่า สองรสนี้เนี่ยขายดีมากที่สุดนะคะ ก็คือรส Hot and Spicy นี่ก็แบบ original เลยคือมีคนก็ชอบเหมือนกันเด็กน้อยชอบนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นจริงๆพัฒนามาจากรสหวานค่ะ รสหวานที่เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลธรรมดาสีขาวๆเป็นก้อนเลย ก็คือพัฒนามาพร้อมๆกับ ผู้ซื้อคนซื้อเลยนะคะ ก็คนรอบข้างก็ คอยบอกค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงสอบถามมาเรื่อยๆ ก็เลยกลายมาเป็นรสชาตินี้นะคะ ก็คือหวานเนย ชื่องงไหมหวานเนยก็หวานแล้วก็มีกลิ่นเนยไงก็เลยตั้งชื่อว่าหวานเนยค่ะ โอเคนะคะทุกคนคือ สองรสนี้น่ากินมากคืออร่อยมาก คือใครยังไม่ซื้อคือพลาดมากเลยนะคะ มีจำหน่ายคือมีร้านนะโฮมแล้วก็มีร้านพี่เหมอนะคะ แล้วก็มีรสกับข้าวนะคะ ตอนนี้มีแค่3ที่นะคะที่ รับไปส่งนะคะ ในราคาที่เราจะส่งนะคะก็มี12 ถุงนะคะ ก็คือราคาส่งเนาะก็คือ ขายในราคา10 บาท แล้วก็ แถม2เขาก็ได้กำไร20 บาทนะคะ ทั้ง2อย่างเลยนะคะ หรือว่าซื้อ เช่นราคา60 บาทใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ ราคา50 บาท สมมุติว่าซื้ออันเนี้ย50 บาท แบบ ถ้าจะเอาไปขายส่งอะนะต้องคุยกันก่อน ใช่จะมีขายส่งขายปลีกอะไรอย่างนี้ ใช่นะคะ ก็ถ้าขายส่งก็คือ6 ชิ้น50 บาท คือได้กำไร10 บาท ใช่ไหมใช่ ทุกคนคือเอาง่ายๆก่อน คือเอาลองไปชิมก่อนว่ามันอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยบอกกันได้ค่ะ ลองยัง ลองได้แล้วไปเนี่ยราคาแค่10 บาทเองนะทุกคน ไปตามด่วน โอเคนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย